สวัสดีค่ะ ช่อง ladyบ้านสวนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทำแกงกะทิดอกขี้เหล็กใส่กุ้งสดกันนะคะ ขี้เหล็กหาได้ข้างบ้านนะคะ ดอกฝนตกๆอย่างเนี้ย ดอกออกเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูแกงขี้เหล็กกินกันนะคะทุกคน เป็นแกงของภาคใต้นะทุกคน นี่คือหน้าตาดอกขี้เหล็กของเรานะคะ เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มล้างความขมเขาออกสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ อันนี้เป็นกุ้งสดเนาะ อันนี้เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ สูตรเครื่องแกงเผ็ดมีแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็กะปิสำหรับแกงนะคะ แล้วก็แกงกะทิก็ต้องมีกะทินะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้กะทิคั้นสดๆนะคะ มะพร้าวจากสวนของเราเองนะคะ เอามาขูดแล้วก็เอามาคั้นนะคะ วันนี้แม่คั้นให้นะคะ น้ำกะทิคั้นสดๆ เวลาแกงนะมันจะหอมนะทุกคนนะ มันจะหอมนะ วิธีทำนะคะ เราเอาเครื่องแกงของเรานะคะ เครื่องแกงปิ เครื่องแกงเผ็ดกับกะปินะ มาผสมให้เข้ากัน วันนี้แม่เขาจะใช้ครกตำนะทุกคน เราก็ตำเขาให้เข้ากันก่อน มันเป็นการมิกนะทุกคน
นี่แรกกันนุ่งตรงที่แต่ โยมาดิ
แม่เขาจะตำให้เขารวมกันก่อน พอเครื่องแกงของเรานะ กับกะปิผสมกันเรียบร้อยแล้ว แม่เขาก็เอาดอกขี้เหล็กที่ต้มไว้นะ เอามาตำรวมกับเครื่องแกงเลยนะทุกคน ตำไม่ต้องละเอียดเยอะนะ ตำพอหยาบๆนะคะ
เดี๋ยวกับเครื่องซึ่งกระตั้งน้ำที
การ
ซึ่งจะปรุงก้อนก็ได้
เอาขี้เหล็กมาตำกับเครื่องแกงเนี่ย มันจะทำให้รสชาติของเขาอะค่ะ
ใส่ขี้เล็กก้อนก็ได้ในเครื่องโอ้ต้องใส่ขี้เล็กก้อนเลยนะบอกเครื่องมือหนึ่ง
กลมกล่อมนัวมากยิ่งขึ้นนะ ก็คือเครื่องปรุงกับเครื่องดอกขี้เหล็กกับเครื่องแกงอะ รสชาติเขาจะไม่แยกออกจากกัน รสชาติเขาจะไปด้วยกันนะ
ด้านพอเลยยังเดี๋ยว
เห็นไหมเราก็ตำพอหยาบๆนะ
มันได้เพิ่มได้เลยยังก็เพิ่มมันตรง
ให้เหลือเป็นแท่นเป็นแท่นบ้างอย่างเนี้ยทุกคน พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำกะทิไปตั้งไฟนะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อน มืดฝนหน่อยๆนะคะ เราก็มานั่งทำกับเตาถ่านกันชิลๆนะคะทุกคน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านเนี่ยชอบทำกับข้าวกับเตาถ่านนะทุกคน เพราะว่ามีความรู้สึกว่ากับข้าวมันน่ากินขึ้นเยอะ แล้วก็มันหอมด้วยนะทุกคน เราก็ตั้งกะทิให้เดือดนะคะ วันนี้สูตรกะทิจะไม่แยกน้ำแยกหัวของกะทินะ เพราะไม่อยากให้มันมันเกินไปนะ ก็เลยให้แม่คั้นแบบเอาน้ำแบบทีเดียวเลย ไม่ต้องแยกเป็นสองหัวนะคะ พอกะทิเราเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงกับขี้เหล็กที่เราตำมาไว้อะใส่ลงไปเลย เห็นไหมทุกคนสีสวยมากเลยนะคะ
น้ำทีมาโอเคมาโอเคนี่กัน
พอดีมีติดครกอยู่นิดนึงนะคะ แล้วแกะออกมาให้หมด เอาน้ำกะทิลงไปล้างครกนิดนึงค่ะเสียดาย ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ตักคืนไป เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ ทั้งตัวน้ำกะทิ ทั้งตัวเครื่องแกง ตัวเนื้อขี้เหล็กนะ เราก็คนๆเขาให้เข้ากันเลยค่ะ ไฟก็ใช้ประมาณไฟกลางนะทุกคน เห็นไหม น่าทานไหมทุกคน หอมนะคะ ตอนนี้หอมดอกขี้เหล็กมาก เราก็คนเขาต่ออีกนิดหนึ่ง ให้เขาละลายให้ดีนะคะ จากนั้นก็ตั้งไฟไว้ให้เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้สังเกตไหม เริ่มเดือดแล้ว เดือดปุ๊บ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ
ผมต้องน่ากินนะ
เมนูนี้นะทุกคนกินกับสตอสดคือที่สุดเลยนะ เราก็ใส่ลงไป คนๆเขาให้ละลายอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วเราก็กวนเขา คนเขาให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมทุกคน กุ้งตัวโตๆนะ รสชาติที่กินมันจะมีแบบมันๆ รสชาติแบบ มันของกะทิแล้วก็ขมนิดๆของ ใบมะกรูดนะทุก เอ้ย ของขี้เหล็กนะทุกคน พอเดือดรอบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็คนอีกทีนึง แล้วก็ยกลงจากเตาแก๊สได้เลยนะ เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูแกงกะทิดอกขี้เหล็กของเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่าคลิปหน้ามันจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ